ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีกำลังไป
อุ้ยแรงจังอะ โหตายเลยเหรอ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ไปเลย วิธีชนะเอเรนดอร์ครับไม่ต้องคิดเยอะขอแค่รวยกว่ามันก็พอ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้า
เฮ้ยมึงห้าวจังอะลึกซะด้วย ขนาดนี้นะ อ๋อ ไอ้รูปหล่อ ไอ้รูปหล่อหล่อนักใช่ไหมอืมอืมอย่ามาหล่อแถวนี้ เฮ้ย อ้าวรวบแล้วฟิกเกอร์แล้วฉันนำมากครับ
ถอย
ยิงโดนอย่างนี้งัดโดนแล้วก็ปาดติ๊กแต๊กอืมไอ้เชี่ยมันยืนนิ่งอ่ะมันยืนนิ่งแล้ว ulti ผมมันไม่โดนต่ออ่ะอะไรอ่ะโอ้โหมันผู้เล่นมหัศจรรย์ปะเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีโจมตีป้อมศัตรูเลย
เอาเอาอีนี้ต่อไหม ยี่ ถ้าต้นไม้ไม่กระชากคอเสื้อผมไว้นะเข้าแล้ว คือต้นไม้เขาดึงคอเสื้อผมไว้อ่ะ เพราะต้นไม้บอกให้เอา object ก่อน อ๋อต้นไม้นี่โอเคโอเค มีคนมาช่วยดึงสติฮะ แป๊บหนึ่ง ลืมมอง รีบอยากได้ไอ้นี่บับแดง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คอเสื้อนายน่ะฉันขอนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืมเกือบตายเองโอ้โห สยองอ่ะ
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ผมขอขายของแป๊บหนึ่ง อยากได้ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย ที พี เซเว่น เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดี รีวิวเยอะ รับประกันความปลอดภัยทุก ไอ ดี หลังซื้อขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม Mello Topup เพจรับเติมเกม RoV สุดคุ้ม เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกเพียบ ลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือ add LINE ที่นี่ได้เลย มีแอดนำหน้าด้วยนะ
รองทงรองเท้าไม่ต้องออก เนี่ยแหละใส่แรง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เล่น Nakroth มันต้องแรง แบบดุดันไม่เกรงใจใครแบบมีต่อเสือกรัน แต่ตอนนี้เราออกตัวแรงอยู่ ไวโอมีฟิกไหมนะ ไม่รู้เลย คมอยู่คมอยู่เอลสูเรา
พีเหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เฮ้ยโดนสองเม็ดเจ็บนั่นน่ะ อีกเม็ดหนึ่งตาย ผมว่าละ เอลสูเราแม่นจัดเลยอะ
An ally has been defeated.
มันตีฟ้าอยู่
โจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
ขอบคุณที่กดติดตามให้นะครับ ต่อได้นะเนี่ย ไม่เดี๋ยวคีปมันตายแล้วอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
พอกัน ฟ้าอยู่ไหม
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
เอาฟ้าหาย โอ้เย่ มันเอาไปอะแม่ อืมบอกฟ้ามันอยู่ตรงนั้น ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่ไม่ได้ อะไรอะ มานาผมมด มานามดครับ มานามดต่อไม่ได้อะ
俺の指、ナイフよりよく切れる。
An ally has been
รอ
ขอโทษด้วย
defeated.
ผมว่าจะยังไม่ช่วยอยู่
ถอยก่อน
ถอยกันเนี่ย มานาหมดเลย
Ultimate!
โอ้ไวโอเลือดโลแบบนี้น่าได้นะเนี่ย
An ally has been defeated. Enemy double kill!
อ้าว กำ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ใครโยนครับสารภาพมา อ้าวอันติแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี กำลังไป
อุ้ยแรงจังอะไอเชี่ยเมื่อกี้กบหรือหรือกระดาษเอาให้ชัวร์ โอ้แต่เอเลนดอร์ก็แรงเหมือนกัน อุ้ยแรง <laughs> กบหรือกระดาษครับเมื่อกี้ <laughs> แรงเกินนาคอสเกมนำ นาคอสมีเงินนาคอสรวยนาคอสมีของ
An ally has been defeated.
癖になって
Your team has destroyed a tower.
ผมมีโอมิอาร์มแล้วเว้ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย ต้องการกำลังเสริม
ถือว่า save เพื่อนได้ดี ทดลองความแรงครับฟันเอเลนดอร์ดู ไม่แรงเลยไอ้เหี้ย มันจะ shutdown กูแล้วด้วย
An enemy has been defeated.
อย่างน้อยก็มีเพื่อนช่วยอยู่ มีเพื่อนหนุนหลัง อะไรวะฟันแทงอย่างแรงฟัน carry ไม่ไม่แรงเลยนาคอสแปลกๆนะเราอะ นี่นาคอสเป็นตัวรุดก่อนแล้วเนี่ย
An ally has been defeated.
มันไปไหนแล้ววะ
Legendary!
<laughs> อะไรวะแม่งเนียนเนียนดุกดิกไปทางนั้นอะ
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กิ้งก่าไม่ใช่แท้งซะหน่อยแต่มันก็ควรมี ควรมี ควรควรหนากว่านี้นิดนึง เนี่ยออกดาบแดงเลย เหี้ย เมื่อกี้อีน่าทำไมเกาะเด้งเยอะจังโอ้ โหเสียดายถ้าเอเลนดอร์ไม่มานี่อีน่าตายแล้วเนี่ย ผมรอเซิร์งมาเลย
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เฮ้ยผม ผมใจใจไม่กล้าพอผมติ๋มอะถ้าผม กัดฟันงัดข้อกับมันเมื่อกี้นะ น่าตายอยู่ ลื่นหินจังเลยนะคอสทำไมมันลื่นจังวะ เงินนำละผมว่าผมต้องรีบเล่น เดี๋ยวเงินเท่าอ่ะมันจะสยอง
โจมตี ยีน่า
ถ้าฝั่งนู้นมีของเท่ากันเนี่ยนาคอสผมจะเล่นไม่ได้ละมันจะสยอง
An enemy has been defeated.
โหตายเลยเหรอ
Legendary!
<laughs> อ๋อ
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยครับความโหดของนาคอส
Dominating.
เมื่อเกมนำ
Double kill.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
จี จี เลยจ้า แล้วก็ไม่ตายให้กูไง เออ
ช่วยดู
Legendary!
เอลสุ
Your team has destroyed a tower.
จบนะ ไปแล้วละก่อย ผมรอดได้อย่างไงก็ไม่รู้
Victory!
ประมาณนี้ประมาณนี้ฮะ นาคอสเล่นได้เล่นได้ ตัวมันก็เก่งฮะ แต่มันก็แก้ทางง่ายไง แต่ตานี้ผมโหด สี่สิบดาวแล้วครับ ในที่สุดเราก็หลุดพ้นจากเลขสาม ขึ้นเลขสี่ ไม่ตายเลยนะ เก้าศูนย์หกนี่ เท่เลยเกมนี้จบไว้ด้วย สิบนาทีครึ่ง damage สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ Channel สายซีด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกแบบนี้อีกต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม